Hi ก็สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวร้านขายของของเพื่อนเราด้วยพวกเรานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันค่ะ นี่นะคะร้านค้าของเรา ซึ่งมีจะมีสกุชี่ แต่ห้ามซื้อนะทุกคนอุตส่าห์เราซื้อไว้ นี่ มีคิตตี้ มีกบ มีอะไรเยอะแยะเลย มีสมุด มีหัวน้องแมว หมวกน้องแมว แล้วก็ของเล่นสกุชี่ที่ฮิตที่สุด นี่เห็นไหม มีฐานไอติมด้วยนะ มีสมุด นี่สมุด นี่นะคะ มีป้ายด้วย มีป้ายด้วย มีป้าย นี่ป้ายอยู่นี่ เอาไม่เห็นไหม เห็นไหม ร้านของเล่นฮิต นี่ Thank you ขอบคุณที่อุดหนุนร้านเล็กๆของเรานะคะ หวังว่าจะถูกใจกับน้องๆนะ นี่ สกุชี่เลิฟเอฟ นี่ทุกคนฝาก ฝาก ฝากบีบด้วยนะคะ ถ้าหวังว่าเธอพวก พวก พวก พวกทุกคนจะมาซื้อกันค่ะ หวังว่าทุกคนจะเห็นร้านนี้ของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะ ผู้หญิงใครชอบ ใครชอบสกุชี่กดหนึ่ง ไม่ชอบสกุชี่กดสองได้เลย ใครเจอร้านนี้ให้ ใครเจอร้านนี้กดไลค์เลย